เรียบร้อย เรียบร้อย
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
เราก็จะมาเล่น super free kick V เหมือนกันละ <coughs> วี สามนะครับ เปี้ยงตึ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 งเจอกันบอลจ้าเรียบร้อย เอส หนึ่ง อาร์ เขาชื่อว่าอะไร ไปยิงจุดโทษ เดี๋ยวคุณเจอ การยิงแบบวาเวเด้ เจอหลาดยิง สตีเฟนเจอหลาด มา มาตินลูกพ่อ มาตินเนส โห มาตุ่มเต็มเต็มตุ่มเต็ม เอาเรื่อง เอาเรื่อง เขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนี่หว่าจะแพ้ไหมเนาะเราจะมาแพ้คนกากแบบนี้ไม่ได้ เราต้องชนะอย่างโหดเหี้ยม เปี้ยง ฮัลโหล เกม เริ่มจะร้อนแล้ว ซุปเปอร์ซิกมาบอย นี่เกลือ นี่เกลือบอย นี่เกลือบอย บอย นี่เกลือ นี่เกลือ นี่เกลือบอยเราต้องยิงให้เข้า <coughs> จะไม่เข้าได้ไง ร้อย เอาเรื่อง สกอร์ขยับ จะชนะได้หรือไม่ เรียบร้อย ลูกตัดสิน สรุปจะยังไงกันแน่ เอ้ยทำไมมันกันได้ไงอ่ะ เดี๋ยวมันหยับตัวได้เฉยเลย ผมก็ทำได้ มันเหมือนบั๊กอะไรสักอย่างนึง เอ้า เอ้า เดี๋ยว อย่าบอกนะ ว่า เสียบเสาอีกทีหนึ่งที่เดิม โอเค โอเค เกือบบอลล่า เรียบร้อย ชนะ คุย ฮะ โอ้ โห สกอร์ไม่ขยับเลย เอ้ย เรียบร้อย เห็นพุ่งเข้าหน้าเราเลย เปี้ยง เริ่มหัวร้อนแล้ว ร้อยกันได้อีกแล้ว ทำไมโหดจังวะ แค่แรงนี่เองโคตรโหดเลย โหดกว่าไอ้แรงกรอบเงินอีก ตุ้มแต้มแต้มตุ้มแต้ม ฮัลโหล โอ้ มันก็ โอ้โห เจอการหลอกฉันดี ยิงโคตรโหดเลย เรียบร้อย ฮะ อีกอ่ะ เอี้ยงว่ะ เปี้ยง เรียบร้อย เรียบร้อยชนะ เออใช่แล้ว ได้เวลาใกล้จะจบคลิปแล้ว อัดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย จบไว้งั้นน่ะ สู่การแรงค์ดันขึ้น ไอ วี ไอ วี กรอบทองอะ ดาวอาถรรพ์หรือเปล่าเนาะ เรียบร้อย พวกเราจะเป็นดาวอาถรรพ์ อันนี้จะเป็นดาวอาถรรพ์ไหม ก็เพี้ยง เรียบร้อย เอาเรื่อง เราโคตรโหดเลยนะครับ ตุ่มแต้มตุ่มแต้มแต้มตุ่มแต้ม โหลยิงมาซะ ระหว่างคนจะขึ้นสาม เขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ กับคนจะขึ้น ไอ วี ใครจะโหดกว่ากัน เอ้า เฮ้ย คนกำลังจะขึ้น อันนี้คนกำลังจะขึ้นแรงทองหรือเปล่า ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะขึ้นแรงทองปะเอ้ย ทำไมลูกมันโค้งจังอะ นี่หัวล้อแล้ว เราแค่ไม่ได้ตั้งใจเฉยๆ ต้องยิงหลอก เปี้ยง โอ้ อันให้ได้ละ อีกลูกนึง ลูกสายอ่ะ ปิ๊บ เรียบร้อย มีเสียท่าไปตรงแบบ โคตรเยอะเลยอะ เปี้ยง โอ้ย เริ่มร้อนแล้ว ร้อนจริงๆ เราจะแพ้ไม่ได้ เอ้ย ลูกสายอีกแล้ว มันโค้งวะ เอาเนี่ย โอ้ยเรา มันจะเอาเรื่องอยู่นะ คนนี้ จุ๊บ มาทางไหน เอ้ย โอ้โห เขาโหดเอาเรื่องนะ เราเปิดมา ขออนุญาต ปั้ง อุ้ย ท ไม่ยิงโคตรสวยอ่ะ เปิดวอลลีแต่ละรอบ เปรี้ยงเรียบร้อย อ่านใจคนได้ แกน่ะแค่แรงวีเงินเอง จะมาสู้ทองทองได้ไง นี่มันห่างชั้นเกินละ อ่า ห่างชั้นมากเลยนะ เรียบร้อย ไก่แจ้เซฟแบบอีเก้คาเซียส โซนี่ เรียบร้อยเดาใจผมไม่ได้ โอ้ย มาปั๊มดาวของผมเนี่ยนะ ทำไมมันดูถูกเหยียดหยามเกินไปละ ดาวอาถรรพ์ดาวสู่แรงไอไอวี เริ่มหัวร้อนแล้ว จะเปิดโหมดเอาจริงละ เดี๋ยว อะไรวะโรบอก มาครับแม่ เรียบร้อย เปี้ยง เฮ้ย ลูกจุดโทษมันยังเซฟได้ โคตรโกโคตรเหนียวอ่ะ โอ้ยโค้งอีกแล้ว จะโค้งอะไรนักหนาวะลูกก็เร็ว เปลี่ยนทิศทางเนี่ยโคตรโกงเลย ลองทำบ้างดิ ทำบ้างมันไม่ได้อ่ะ เอา เข้าเฉย ทำบ้างมัน ทำบ้างมันไม่ยอมส่ายแบบนั้นอ่ะ มันไม่เคยส่ายแบบนั้นด้วยซ้ำ มันไม่มีการส่ายแบบนั้นในเกม โอ้โห โค้งช้าจังวะ โคตรกากเลย เริ่มท้อแล้ว ดาวอาถรรพ์ เจอของแท้ เอ้ยเนี่ย จริงอ่ะ ทำไมมันต้องขนาดนี้แล้ววะ ทำไมเกมมันต้องเป็นดาวอาถรรพ์แบบนี้ตลอดเลยวะ เริ่มเซ็งๆแล้ว ฮาแลนด์อย่ายิงเข้านะ เรียบร้อย ตอนนี้นะ ตัดสินนะ เบี้ยง อ้าว อะไรวะ พุ่งยังไงวะ เอาดีๆ เอาดีๆ เรียบร้อย เฮ้ย เกม มันไปที่อื่นนะเว้ย เกม เฮ้ย ยิงโคตรโหดเลย คลิปนี้เอาเหนียว เหนียวอะไรขนาดนั้นน่ะ โคตรเหนียวเลยให้กูได้ขึ้นแรงค์ ไอ วี ก่อนได้ไหม โอ้โห เรียบร้อย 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 ชนะ และขอขอบคุณคนที่มาดูคลิปผม เอา บ๊ายบายนะครับ จุ๋มอะ ยัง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  จุ๋มอะ